สวัสดีครับผมสวัสดีพี่พี่ FC ชาว YouTube ทุกท่านครับ อยู่กับผม X ดัมซิ่งนะครับผม อ่ะ วันนี้ก็จะพามาดูเจ้าคูโบต้า L3408 นะพี่น้อง คันที่ติดตู้แอร์ครับ ที่ FC บอกมาว่า ให้รีวิวเจ้ารถ34ตู้แอร์หน่อย ว่าเขาทำ ขึ้นโครงยังไงครับแล้วก็ เข้ามุมยังไง แล้วคลิปนี้เราจะพาชมครับผม คันนี้ก็เป็นคูโบต้า ตัว34นะครับตัวเล็ก เจ้าตัวเล็กนี่แหละพี่น้อง ขนาดเครื่องก็3สูบ เครื่อง3สูบครับ คันเล็กครับ อันนี้ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นรุ่นแรกหรือเปล่า34เดี๋ยวช่วงนี้ก็ไม่มีแล้วครับเจ้า L 3408พอเนื่องจากศูนย์คูโบต้าเขาก็เลิกผลิตแล้วครับ นี่เป็นตู้แอร์นะครับนี่ ขึ้นโครงสร้างอันนี้ก็เป็น มันไม่ใช่กระจกนะ เดี๋ยวผมจะพาดูว่าเขาขึ้นโครงยังไงครับ เขาเข้ามุมยังไง นี่ก็เขาขึ้นโครงด้วยเหล็กครับ เห็นไหม เหล็กอันนี้ก็เป็นเหล็ก2x2 2x2 ครับขึ้นโค้งหลังครับ ขึ้นโค้งหลัง มานี่มาถึงนี่ ขึ้นโครงครับขึ้นโครงด้วยเหล็ก ตรงนี้ยึดด้วยเหล็กฉาก มานี่ครับนี่ตรงนี้ก็ปิดทึบเลยนะ เป็นเหล็กทั้งหมดครับนี่ โอ้ยนี่อันนี้อะไรพลาสติกเหรอ ขึ้นโครงด้วยเหล็กครับเขาก็ยันบนหลังคาเลยนะ อันนี้ก็น่าจะเป็นแผ่นเรียบ นะครับ แผ่นเรียบปิดอ้อมเข้ารูปให้ดีครับ ปิดรูปเข้าดีแล้วตรงข้างนอกนี่ตรงหลังคานี่ตรงมุมครับแล้วก็เขาเอา ไอ้ตัวเนี้ย รัดเอ้ยแปะ ไอ้ตัว ชนวนท่อแอร์ครับ เขาปาดเป็นแผ่นสี่เหลี่ยมแล้วก็เขาก็ใส่ปิดอ้อมไม่ให้ลมมันออกนะครับ นี่เห็นไหม เขาปิดอ้อมไม่ให้ลมมันออกนะครับ ตรงนี้ก็เป็นแผ่นเรียบเหมือนกันแผ่นเรียบปิดแต่นี่มา เข้ารูปมาครับ เข้ารูปมานี่ มาถึงนี่เข้ารูปครับ ตรงนี้เป็นแผ่นเรียบหมดเลยนะ ก็พวกเสาสี่ต้นที่เขาขึ้นก็เป็นเหล็กครับ เป็นเหล็ก2x2 นี่เป็นเหล็ก2x2 อันนี้2x1ครับทางด้านหน้าพูดผิด อันนี้2x1 ทำมาครับเข้าอ้อม ก็เหมือนว่าเขาเอาเหล็กตั้งฉากให้ได้4ต้นใช่ไหมแล้วก็เอาเหล็กวิ่งนี่ครับ เอาเหล็กเส้นวิ่งนี่ วิ่งบนแล้วก็แผ่นเรียบปิด แล้วก็ กันลมออกด้วยชนวน ปิดครับไม่ให้ออก ไม่ให้ออกครับ ส่วนคอมแอร์น่าใช้พัดลมตัวเดียว ตัวนี้พัดลมแอร์ป่าวะ อ๋อนี่พัดลมระบายความร้อนครับ พัดลมแอร์ใช้ตัวเดียว นี่ครับมานี่เดินท่อมานี่เลยเข้ามานี่ครับ เข้ามานี่ไปหาตัว ปั๊ม ที่ไหนแล้วเขาใช้ตัวไหนปั่นอ๋อตัวอยู่ข้างบน เห็นไหม เปิดได้ไหมว่า โอ้เปิดได้ครับนี่เห็นไหม โอ้เทอร์โบตัวนี้ไหม โอ้ ป๊าดใส่เทอร์โบด้วย จำพ่อว่ามันปิ้วไปปิ้วไหม ป๊าด นี่ครับคอมแอร์ปั่นคอมแอร์ตัวเล็กนิดเดียวแต่เย็นนะครับ โอ้โหผมเพิ่งรู้นะเนี่ย ใส่เทอร์โบด้วย เป็นไงล่ะ เพิ่มแรงม้า ด้วยเทอร์โบ ป๊าดผมเพิ่งเปิดกระฝากระโปรงดูนะครับ นี่คอมแอร์นิดเดียวเห็นไหม แต่ งบประมาณนี้ผมไม่รู้นะ ว่าราคาเท่าไหร่ครับ ก็เจ้าของร้านเขาก็เป็นช่างแอร์ ร้านเขาเปิดทำแอร์ครับ ส่วนด้านในปิดด้วยไม่ใช่กระจกนะพี่น้อง เป็นแผ่นอะคริลิก ไม่รู้ว่ากี่มิลแผ่นอะคริลิกครับปิดเลยเข้าทรง นี่แหละตรงนี้ก็ปิดด้วย แผ่นชนวน กันความร้อนครับ ปิดไว้ไม่ให้ลมออก แล้วก็คันนี้แต่ง VIP ครับ34สายจวดครับ ป๊าด งบประมาณนี่ก็ เนี่ยเจ้าของรถมาแล้ว
หน่อยนึงให้มันสูงกว่าพื้นนี่หน่อยนึง
อะไรนะครับ
เอาตรงนี้หน่อยให้มันสูงกว่าพื้นเนี่ยให้สูงกว่าทางเนี้ยไม่ให้น้ำมันไหล
ครับ ครับ ใส่เทอร์โบด้วยป่ะ ป๊าด
โอ้ไม่งั้นจะมีแรงดันขนาดนี้นี่
สมพ่อ ถ้าตู้แอร์นี่ราคาหมดเนี่ยราคาเท่าไหร่
50,000 กว่าบาททั้งแอร์ทั้งอะไร
ครบเช็ดเลยนะ ได้แบบนี้ประมาณ50,000 กว่าบาท โอ้ ประมาณ50,000 กว่าบาทครับ โอ้สัมพ่อผมทำไมมันเหยียบพุ่งแท้
<laughs> ดันสบายดันสนุก
ทีแรกนึกว่าใส่สปริงกัมมนา โอ้ผมเพิ่งเปิดฝากระโปรงดูนะเนี่ยว่ามีเทอร์โบด้วย โอ้แต่ขับสนุกครับคันนี้ครับ
ฮัลโหล
เอาสูงกว่าพื้นนี้เหรอ นี่ก็มาอยู่กับทีมงาน
ก็โกยหินตรงนั้นแหละ
ทีมงานโทนหนึ่งครับ
หินไหน เอาขึ้นจะเอาดินใส
โอ้ใส่เทอร์โบครับมีเทอร์โบครับ โอ้จัดว่าเด็ดครับคันนี้พี่น้อง ใส่เทอร์โบ ใส่เทอร์โบด้วย ท่อขาดแล้ว <laughs> โอ้ ลองขับครับ อยากขับ สบายสบายแอร์ปั่นเย็นสบายครับด้านในครับไม่ต้องห่วง ด้านในนี่โอ้เย็นฉ่ำพี่น้อง ระบบล็อกก็นี่ครับลูกบิด เขาบอกราคาประมาณ60,000หรือว่าเท่าไรนี่เนี่ย เบ็ดเสร็จนะครับ น่าจะไม่รวมเครื่องเสียง แต่ขับสนุกครับเฮ้ยตัวล็อกประตูอยู่ใส่วะ พี่น้อง จานเหลาก็นี่ครับนั่งอยู่นี่แหละ <laughs> โอ้ใส่เทอร์โบด้วยโอ้มาเจาะลึกนะครับคันนี้วันนี้ ผมบอกเลยมาเจาะลึกนะครับ เพิ่งเคยเห็นครับพอ จำพ่อว่าผมเหยียบแล้วทำไมมันพุ่งจัง โอเคครับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับผมเอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ